สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A and N Channel ครับ พี่น้องครับอ่ามื้อนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับกิโลหมูนะครับที่ได้ทำการ จับออกไปนะครับ ว่ารอบนี้ไฟนี้นะครับ ผม อ่าน้ำหนักเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันได้อยู่ที่แค่กิโลอ่าราคาน้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับ ได้ประมาณจักตันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนสิอ่าเว้านี่ครับกะต้องขออภัยซะเกินนะครับ เพราะว่าที่สัญญาเคยสัญญาว่าผมจะไอ มาถ่ายภาพบรรยากาศในการจับหมูแม่พี่น้อง ถ้าเอิญว่านะครับ มื้อที่อ่าช่วงนี้เป็นเป็นสภาวะโควิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอ่ามื้อที่มาจับนั่นผมดันบ่ว่างแม่พี่น้องฟาร์มที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือผมผมอยู่อีกหม่องนึงนะครับ แล้วก็ฟาร์มเนี่ยอยู่อีกหม่องนึงมันเลยให้เหตุการณ์เดินทางไปมานี่ลำบากเนาะพี่น้องเนาะในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ผมก็เลยบ่ได้มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ที่สำคัญ เวลาในการจับนี่เขาเจ้าจับอ่าตีหนึ่งตีสองไหมพี่น้องนะครับ แล้วก็มันก็เดึกเกินไปพร้อมเพราะว่า อ่าคือผมกับ ในช่วงกลางวันเนี่ยผมทำงานแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยผมก็อยากพักผ่อนนำล่ะพี่น้องมันก็เลยบ่ประจวบเหมาะไหมพี่น้อง นะครับทั้งสภาพว่าโควิดอีกก็หลายๆอย่างนะครับกะ เอาเป็นว่า กะต้องขออภัยนะครับ ที่บ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ แต่ มื้อนี้นะครับจะมา สรุปนะครับ ยอดของจำนวนหมูนะครับ ที่จับออกไปนะครับ ที่บริษัทมารับเอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาบอกเรื่องเอกสารพี่น้องนะครับ หมูเนี่ยเฮาจับไปแต่ประมาณวันที่อ่า สิบเก้า สิบเก้า เมษายนนะครับ ประมาณนะครับ ส่วนใหญ่ คือเขาเจ้าจับมื้อเดียวไหมพี่น้อง จับตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปจนว่าฮอดสอดแจ้งเลยก็มีรถหลายๆคันมาเอามาขนมาขนมาขนไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นเอกสารนะพี่น้องเนาะ เอกสารในการจับ เป็นเอกสารนะครับ เป็นเป็นใบใบก๊อปปี้นะครับ เอกสารชุดนี้เอาไว้กับลูกฟาร์ม แล้วเอกสารอีกชุดหนึ่งกะส่งกับบริษัทไหมพี่น้องนะครับ เพื่อที่ จะเอาไป ทำการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนขึ้นมาให้ทางลูกฟาร์มนะครับพวกผมก็เอินเอินลูกฟาร์มเนาะแล้วบริษัทบริษัทเอินเฮาว่าลูกฟาร์มไหมพี่น้องเนาะนะครับ กาอ่าอันนี้ก็คือใบสั่งจับนะครับนี่มันจะมีของบริษัทชื่อนี้ชื่อนี้ใบสั่งจับกับลงวันที่เท่านี้เท่านี้นะพี่น้องเนาะ ทั้งหลังเนี่ยก็จะเป็นใบชั่งน้ำหนักสุกรไหมพี่น้องมันก็จะเป็นใบก๊อปปี้นะครับ เขียนลงตัวจริงเพิ่นจะฉีกไปกลับไปบริษัท อันนี้ตัวก๊อปปี้อยู่น้ำเฮ้านะครับ อ่า ตัวนี้เขาก็จะ นี่ครับสั่งตัวใดเขาก็เขียนเลขลงเลยว่าตัวนี้จักกิโลตัวนี้จักกิโล แล้วที่สำคัญนะครับพี่น้องก่อนจับเขาจะให้หมูงดอาหารคืองดแห่อาหารภายในมือจับเนี่ย อ่าก่อน สิบแปดนาฬิกาสมมุติจะจับจับมืออื่นเพราะว่ามันต้องเป็นมืออื่นหลังเที่ยงคืนนะครับ สมมติวันนี้สมมติวันนี้วันที่อ่ จะจับที่สิบเก้าสมมติวันนี้เป็นที่สิบแปด สิบแปดก็คือหกโมงเย็นสองสิบแปดก็คือให้งดเลยแล้วก็ตีหนึ่งตีสองของสิบเก้านะครับหลังเที่ยงคืนก็เป็นวันที่สิบเก้าแล้วเนาะ ก็จะทำมามาทำการจับนะครับจับแป๊บเดียวพี่น้องนะครับ กาบอตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่ตีหนึ่งหอดก่อนเที่ยงเพราะว่ารถรถเขาสวนกันเขาสวนกันออกแต่แต่ละแต่ละรถแต่ละคันนะครับมันก็จะมีหลายก๊อปปี้นะครับนี่ครับ นี่หลายหลายก๊อปปี้เลยนะครับ เขาก็จะเขียนเขียนให้ อ่า จับไปจักตัวเขาก็เขียนลงเขียนลงอ่ะพี่น้องจนว่าครบทุกตัว รอบนี้หมูออกจากฟาร์มเนี่ย ก็จะประมาณ หกร้อยนิดๆพี่น้องรับเขาเจ็ดร้อยกว่านะครับเนื่องด้วย หมูตายนะครับอ่าช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเอามาลงเนี่ย อ่าเขาคือโดยประสบการณ์การเลี้ยงที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ย หมูจะบ่ค่อยเจริญเติบโตดีปานใดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งรอบนี้ตอนนี้เสียงได้ยินเสียงซีซีข้างหลังบ่ครับตอนนี้กำลังล้างคอก ล้างคอกหมูเพื่อที่จะเตรียมให้ว่าเขาหื้อหื้อผาออกไหมพี่น้องนะครับตอนนี้คือบ่มีหมูแล้วนะครับคือโดนอ่าจับจับไปแล้วนะครับตอนนี้คือมื้อนี้ผมมาล้างคอกหมูเนาะครับแต่ว่าผมมาอัปเดตสู่ฟังก่อนว่าจับไปแล้วนะน้ำหนักเฉลี่ยมันอยู่ได้หลายปานใดนะครับ เฉลี่ยบางบางตัวพี่น้องหมูคืออย่างที่บอกนะครับหมูมันบ่ค่อยโตนะครับห้าสิบกิโลก็มีเลี้ยงสี่เดือนนะครับห้าสิบกิโลก็มีมีท่านที่โทรเข้ามาถามว่าปัจจัยเสี่ยงนะครับของการเลี้ยงหมูคือหยัง ในเรื่องของการอ่าโดน โดนเลิกจ้างโดนอิหยังเนี่ยถ้าเกิดเฮาบ่ได้ทำผิดกฎบริษัทคือบริษัทบ่ได้บ่ได้บอกเลิกสัญญาเฮาง่ายๆดอกพี่น้องนะครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงมานี่สิบปีแล้ว อ่าปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ หมูบ่ใหญ่จังซี่ล่ะครับมันก็ อ่าเขาก็บ่ได้รับผิดชอบหยังดอกแต่มันก็เสียเวลาเลี้ยงเฮานะครับ แทนที่เฮาจะได้หลายอ่า กิโลหลายๆเพื่อที่จะได้ค่าตอบแทนหลายๆนะครับ มันก็นี่แหละครับคือคือจุดเสี่ยงความเสี่ยงของของการเลี้ยงก็คือหมูบ่ใหญ่นะครับหมูตายประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับก็มีหลายท่านที่ถามเข้ามาว่ามันจะมีความเสี่ยงบ่ถ้าเกิดว่าสร้างไปแล้วเขาเซาเขาเซาให้เฮาเลี้ยงสินะก็คือเรื่องเรื่องการเซาให้เลี้ยงเนี่ยก็คือเฮาตรงนั้นเฮาตัดไปเพราะว่าถ้าเกิดเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดกฎเกณฑ์บริษัทก็คือ อ่าแอบขายหมูนะครับแอบขายหมูออกไปเองแล้วก็แอบขายหัวอาหารสิไหมครับอันนี้คือเป็นกฎเกณฑ์ของบริษัทที่เพิ่นกำหนดไว้นะครับคันเฮาคันเฮาซื่อสัตย์ต่อเขาเขาก็ ยัง อ่ายังให้เฮาเลี้ยงยังยังมีสัญญากับเฮาต่อไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นก๊อปปี้ อยู่นี่ประมาณสี่คันรถพี่น้องนะครับ ผมไม่ได้เปิดเบิ่งเบิดเนาะเพราะว่า อ่าบ่ได้เปิดให้เบิ่งเบิดนะครับ น้ำหนักเฉลี่ยอยู่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลพี่น้อง นะครับ มันควรจะได้เก้าสิบถึงร้อยนั่นแหละ แต่ อ่าก็อย่างที่บอกนะครับ หมูรอบนี้บ่เป็นที่น่าพึงพอใจปานใดพี่น้องนะครับ ก็ รวมแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับอ่าจำนวนตัวที่จับไปผมผมอ่าจำตัวเลขบ่ได้เนาะแต่ว่า จำนวนตันที่บวกออกมานะครับ ได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ตัน นะพี่น้อง กาได้ได้หาหาหมื่นกว่าโล แต่ว่าคิดเป็น คิดเป็นตันไหมพี่น้องได้ห้าสิบเจ็ดตันนะครับ หมูทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยหกร้อยกว่า แต่ว่าคือมันตายเกือบร้อยไหมพี่น้องไฟนี่นะครับ กาถามว่าตายหลายบ่ตายตายหลายนี่ก็คือเฮาก็บ่ได้รับผิดชอบหยังดอก เพียงแต่มันเสียเวลาเฮา เฮาเลี้ยงสี่เดือนกว่านี่ก็คือ อ่า ค่าตอบแทนเฮาก็ได้น้อยลงจั่งซี้แหมพี่น้องนะครับเฮาก็บ่ได้เสีย เสียเงินน่ะเฮาบ่ได้เสีย แต่ว่าเฮาเสียเวลานะครับ เสียโอกาส ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้สี่เดือนสี่เดือนครึ่งนะพี่น้องนะครับเฮาก็บ่ได้ในส่วนนั้นไปก็ถูกตัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ไฟนี่ก็ ตอบจากใจจริงครับบ่เป็นที่น่าพึงพอใจปานใดพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันได้น้อยนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะเหลือทอนพอสามแสนบ่นะครับ คิดว่า คิดว่าอ่า คัน เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยได้สี่แสนกว่ารอบนี้ก็น่าจะสองถึงสามแสน สามแสนต้นๆนะครับ คิดว่านะ บ่สองแสนปลายก็สามแสนต้นครับ ค่าตอบแทน แต่แล้วต้องรอเบิ่งอ่าสลิปนะครับ อีกประมาณอีกประมาณสิบห้าถึงยี่สิบมื้อเดี๋ยวสลิปก็ออกแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสู่ฟังอีกรอบนึงพี่น้องว่ารอบนี้นะครับ จับณวันที่สิบเก้าเมษายนนี่ นะครับ อ่า ได้ค่าตอบแทนหลายปานใดนะครับ อีกเอกสารชุดหนึ่งที่ผมบ่ได้เว้าฮอดนะพี่น้องก็คือตัวนี้ครับ เอกสารควบคุมการจัดการฟาร์มสุกรนะครับ อันนี้เขาจะก็มีมาให้ มีให้อยู่ตั้งแต่เลี้ยงเลยแหละ แต่ว่าผมบ่ได้เว้าสู่ฟังจักเทื่อว่ามีเอกสารในการควบคุมกำกับ นะครับ ในในในระบบฟาร์มเนี่ยมันก็จะมีเอกสารตัวนี้ ลงอีหยังแน่นะครับ กับ ก็จะมีคำสั่งมีหยังต่างๆ บุคคลบันทึกบุคคลได้รับอนุญาตเข้าออกฟาร์มนี่ก็จะเป็นอ่าชื่อของ ของคนมาส่งอาหารของคนมาส่งลูกหมูนะครับตัวนี้คือเขาก็จะลงนะครับว่า มีคนเข้าฟาร์มเฮา มีผู้ใดแน่คือเป็นเป็นเอกสารบันทึกเหมือนเฮาไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้ช่วงโควิดแม่พี่น้องเฮาก็ไปลงชื่อเขาจั่งซี้แหมครับ แต่ว่าอยู่นี่ผมบ่ค่อยได้เปิดให้คนนอกเข้าปานใดนะครับ ก็ อ่าต่อมาก็จะเป็นในรูปในในเอ่อเรื่องของมาตรฐานการกินอาหารและสมรรถภาพการผลิต ของสุกรตามช่วงอายุนะแม่พี่น้องก็คล้ายๆว่า คันสมมุติว่าผู้ใดเคยไปฝากท้องมันก็จะมีกราฟมีเกณฑ์อ่าการสมส่วนสิไหมครับอยู่ในสมุดสีชมพูสิไหมพี่น้อง ตามช่วงอ่าอายุ สมมติอายุครรภ์เท่านี้ควรจะมีน้ำหนักเท่านี้สิไหมครับอันนี้หมูก็คือกันพี่น้องนะครับหมูกะสัปดาห์เดือนอ่ากี่สัปดาห์อายุกี่สัปดาห์ควรจะเบิดอาหารไปเท่าใดควรจะกิน อ่า อาหารจักสอบต่อโตจักกิโลต่อโตจังซี่แหมพี่น้องแล้วก็ อ่า ควรจะน้ำหนักเท่าใดสินะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อค่า เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ นี่คือค่าความสามารถในการเลี้ยงนะครับเขาจะเอาน้ำหนัก ทั้งเบิดนะ น่าจะเอาห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดตันเนี่ยมาคูณคูณกับค่า เอฟ ซี อาร์ แล้วก็เป็น ผลตอบแทน ออกมา ให้เฮาสิแม่พี่น้องนะครับเขาก็จะมีตารางให้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาเฮ็ดมานี่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดสัปยี่สิบเจ็ดสัปดาห์แต่ว่าเขาจะเลี้ยงเขาจะได้จับอยู่ประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าสัปดาห์อาจจะไม่ถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมันก็ตกไปหาหกเดือนไหมพี่น้องมันก็โดนไปแล้วบ่เคยได้เลี้ยงโดนปานนั้นนะครับ กะสมมุตินะครับ อายุสุกรสี่สัปดาห์ นะครับควรกินอาหารอยู่ที่สามขีด ศูนย์จุดสาม กิโลนะครับกันน่าจะน่าจะสามขีดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อวันนะครับ แล้วก็ น้ำหนักตัวจะอยู่ที่แปดกิโลนะครับ อ่านี่ก็คือ ยกตัวอย่างนะครับอายุหมูสิบสัปดาห์คือหนึ่งเดือนไหมพี่น้องเนาะบานที่นี่เขาก็จะมีเกณฑ์ในเฮ้าลงมาลงมาลงมาพี่นี่ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะขึ้นในเบื้องข้างจอน้ำนะพี่น้องเนาะ สมมุติว่ายี่สิบสี่สัปดาห์ถึงขั้นจับแล้วนะครับ อ่า หมูต่อละตัวเนี่ยควรกินอาหารอยู่ที่ สองจุดห้าห้า กิโล ต่อวันนะครับต่อตัวด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ ควรจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสองเจ็ด กิโลนะครับน้ำหนักเฉลี่ยของมันนะครับ แล้ว เอฟ ซี อาร์ เราก็จะได้ที่ สองจุดห้าสี่ คืออันนี้คือตามเกณฑ์ที่เขากำหนดให้แต่ แต่ จะชื่อจังนี่แหละครับ หมูผมอายุยี่สิบสี่สัปดาห์ น้ำหนักมันอยู่ที่ห้าสิบกว่า เอฟ ซี อาร์ ผมก็ได้แค่ หนึ่งจุดหก จังสินะครับ อันนี้คือมันบ่เป็นไปตามตารางที่ ที่มันควรจะเป็นนะครับก็ด้วยนะครับ หมู เจ็บป่วย หมูบ่แข็งแรงนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้โตมันหลอดจั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็เลยได้ได้บ่ตามที่ทางบริษัทกำหนด อันนี้คือเป็นเกณฑ์ เกณฑ์นี้เราเขาไม่ได้บังคับเรา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้ เราก็จะได้ค่าตอบแทนที่มากขึ้นแหมพี่น้อง เราก็บ่ได้มีความผิดหยังดอกคันเราเฮ็ดบ่ได้แหมครับ อันนี้คือเกณฑ์ของ อ่า การเลี้ยงสุกรนะครับก็ นี่แหละผมเอกสารชุดเนี่ยตอน ที่มีคนถามผมอ่ะผมบ่สามารถตอบได้เพราะผมจำตัวเลขบ่ได้นะครับ เอกสารมันอยู่ทางพี่แม่พี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็คือถือถือโอกาสมาบอกสู่ฟังแล้วนะครับ อ่าบันที่นี้ต่อมานะครับ มันก็จะเป็น บันทึกการให้อาหาร ก็จะเลี่ยงเลยครับ จันทร์ถึงศุกร์จันทร์เอ่อจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์แต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็เลี่ยงลงมาเลยอ่ามื้อนี้ใส่จักถุงมื้อนี้ใส่จักถุงมีหมูตายจักโต ก็ลงไหมพี่น้องมันจะมีสต็อกสุกรมีตายมีอ่าอะไรต่างๆไหมครับแล้วก็การใช้หัวอาหารเบอร์อะไร ใช้ไปกี่ถุงวันนี้สิแม่พี่น้องเฮาก็ลงลงซุมื้อเลยได้ครับจนว่าเฮาสิได้จับนี่ครับพูดนะลายคำทายอยู่ลงซุมื้อเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอ่า บันทึกนะครับ หมูตายเฮาก็ลงมื้อนี้ตายจักโตเหลือจักโตมื้อนี้ตายจักโตเหลือจักโตนะครับ อ่า มีรายงานการใช้วัคซีนด้วยนะครับ ทางวัคซีนเนี่ยก็จะมีทางบริษัทออกมาฉีดให้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เนี่ยผมลงนี่หน้าสุดท้าย นี่ น้ำหนักที่จับไปพี่น้องไม่ใช่น้ำหนักจำนวนสุกรที่จับไป หกร้อยห้าสิบหกตัวอ่าผมเห็นตัวเลขแล้วผมลืมมันหันนะครับ หกร้อยที่ผมบอกว่าหกร้อยก็ตัวนี่ผมได้ตัวเลขสุทธิมาแล้วนะครับ หกร้อย ห้าสิบหกตัว จากเจ็ดร้อยห้าสิบสองตายไปทั้งหมดนะครับรอบนี้พี่น้องเก้าสิบหกตัวครับ เกือบร้อย รอบที่แล้วเนี่ยร้อยเอ็ด รอบนี้เก้าสิบหก ถือว่าเป็นการ เอ่อ เป็นครั้งที่สองนะครับที่ ที่เลี้ยงเรามีความรู้สึกว่าบ่เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับครั้งแรกตอนนั้นผมเหลือทอนบ่ฮอดแสนหลังจากที่หัก หักค่าใช้จ่ายหักสินเชื่อตอนตะกี้มีมีมีอ่าสินเชื่อกับธนาคารนะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดบวกกันแล้วเนี่ยมันก็จะตกไป สองแสน กว่าบาท สองแสน ไม่ถึง เอ่อ สอง สองแสนปลายเกือบ สามแสน พี่น้อง รอบนี้อย่างที่ผมบอกครับ ว่า สองแสนปลายกับ สามแสน ต้นนะครับ ตั้งแต่เบิ่งกันนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแน่นอนนะครับในเรื่องของเอกสารการจับหมูหรือว่าค่าตอบแทนของรอบจับ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องนะครับ กามื้อนี้นะครับมาอัปเดตสู่ฟัง อัปเดตกิโลหมูสู่ฟังการจับหมูสู่ฟังแต่ บ่ได้ บ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศ แต่แต่ก็ยังสัญญาว่าจะพยายามนะครับเดี๋ยวรอบนี้ไฟนี่นะครับจะพยายาม อีกสี่เดือนข้างหน้านะครับ จะพยายามถ่ายบรรยากาศการจับหมูให้พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องผมให้เบิ่งให้ได้นะครับ เพราะว่ามีมีบางท่านที่เคยติดต่อกันทักไลน์มาจับหมูไปน้อสิก็มีไหมครับเราก็ไปเม่นในคลิปมาจับหมูไปสิไหมครับ เพิ่นก็อยากเบิ่งนะครับพวกท่านท่านที่สนใจไหมพี่น้องเนาะนะครับ ก็ต้องขออภัยจริง ๆนะครับก็ด้วย เหตุผลที่อ้างที่เว้าไปนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนาะว่า มันเวลาบ่ตรงกันนะครับ พี่น้อง ก็เลยได้เอาแต่เอกสารมาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องเนาะ กะ อ่าเดี๋ยว คลิปนี้เสร็จแล้วผมก็จะไป พาไปเบิ่งคลิปล้างคอกหมูนะครับ ผมบ่สามารถที่จะ ตัดใส่นำกันได้เพราะว่ามันยาวเกินไปไหมพี่น้องเฮ็ดทีละคลิปละคลิปไปเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้นะครับกะคลิปนี้ถ้าเกิดมากถ้าเกิดชอบถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัพนะครับ อาของช่องทางช่อง A N Channel นะพี่น้องเนาะกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยครับเด้อกะมื้อนี้ก็ฝากขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย